ยินดีต้อนรับกลับมาทุกคนวันนี้เราจะพามาลงลึกกับสิ่งที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในโลกยานยนต์ นั่นก็คือ Caterpillar Pickup รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เมื่อคุณได้ยินชื่อ Caterpillar หลายคนคงนึกถึงเครื่องจักรหนัก อุปกรณ์ก่อสร้างหรือยานพาหนะอุตสาหกรรมที่ถูกสร้างมาเพื่อทำงานที่โหดที่สุดบนโลก ดังนั้นเมื่อบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านความทนทานและพลังงานเข้าสู่ตลาดรถกระบะสำหรับผู้บริโภค ความคาดหวังก็พุ่งสูงเป็นธรรมดา Caterpillar Pickup สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนจากแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและการใช้งานจริง ซึ่งตอนนี้ถูกถ่ายทอดมาเป็นรถกระบะที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง มาลงรายละเอียดกันเลยเริ่มจากดีไซน์ภายนอกตามด้วยห้องโดยสารสมรรถนะและสุดท้ายคือราคา สิ่งแรกที่สะดุดตาเกี่ยวกับ Caterpillar Pickup คือรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นทันที นี่คือรถที่ไม่ได้พยายามทำให้ดูโฉบเฉี่ยวหรือหรูหราเกินจำเป็น แต่กลับเน้นไปที่ ดี เอ็น เอ ของ Caterpillar อย่างแท้จริง ดุดันแข็งแรงและมีเป้าหมายชัดเจนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องจักรก่อสร้างของ Caterpillar เสริมด้วยแถบแนวนอนขนาดหนาและตราแคทขนาดใหญ่ตรงกลางไฟหน้าถูกออกแบบให้เป็นแบบเลดที่มีเส้นสายทันสมัยแต่ซ่อนอยู่ในกรอบที่แข็งแรงเพื่อรองรับการใช้งานยาวนาน กันชนด้านหน้ามีการออกแบบเชิงฟังก์ชัน พร้อมตะขอลากและแผ่นกันกระแทกทำให้เห็นชัดว่ารถคันนี้พร้อมทั้งใช้งานในไซต์งานก่อสร้างและการผจญภัยนอกถนน ด้านข้างมีสัดส่วนใหญ่โตแต่สมดุล บังโคลนล้อถูกขยายเพื่อรองรับล้อออฟโรดขนาด ยี่สิบ หรือ ยี่สิบสอง นิ้วตามรุ่นเส้นสายตัวถังผสมผสานระหว่างความคมชัดและแข็งแกร่งทำให้ดูทั้งดุดันและบึกบึนด้านหลังฝาท้ายมีช่องเก็บของอเนกประสงค์และบันไดพับเก็บในตัวเพื่อความสะดวก และแน่นอนว่ามีโลโก้ Caterpillar ปั๊มเด่นชัดอยู่บนฝากระบะ เมื่อก้าวเข้ามาด้านใน Caterpillar Pickup สร้างความประทับใจด้วยห้องโดยสารที่ผสมผสานความทนทานเข้ากับความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ภายในถูกออกแบบเพื่อให้ใช้งานได้จริง ใช้วัสดุที่ทนทานต่อการใช้งานหนัก แต่ไม่ได้ละทิ้งเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย แผงคอนโซลหน้ามีการจัดวางแบบเรียบง่าย พร้อมปุ่มและสวิตช์ขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้สะดวกแม้สวมถุงมือ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ถูกนำมาจากเครื่องจักรของ Caterpillar โดยตรงตรงกลางมีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อไร้สายและยังรวมถึงแอปพลิเคชันจัดการไซต์งานของ Caterpillar เองที่สามารถเชื่อมต่อกับเครื่องจักรก่อสร้างได้ มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ปรับแต่งได้ตามโหมดการใช้งาน เช่นลากจูงออฟโรดหรือขับในเมืองเบาะนั่งมีขนาดใหญ่นั่งสบายและมีให้เลือกตั้งแต่ผ้าทนทานไปจนถึงหนังระดับพรีเมียม ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกช่องเก็บของก็ถือว่าเป็นจุดเด่น ทั้งในประตูใต้เบาะและคอนโซลกลางขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บเครื่องมือ คอมพิวเตอร์พกพาหรือแม้กระทั่งตู้เย็นขนาดเล็ก สำหรับใครที่ต้องการทั้งรถทำงานและรถครอบครัว พื้นที่เบาะหลังถือว่ากว้างขวาง รองรับผู้ใหญ่นั่งได้สบาย สาม คน และในรุ่นสูงสูงยังมีจอความบันเทิงด้านหลังและซันรูฟพาโนรามาอีกด้วย ด้านสมรรถนะ Caterpillar ก็จัดเต็มไม่แพ้กันใต้ฝากระโปรงมีให้เลือก สอง แบบเริ่มจากเครื่องยนต์มาตรฐาน วี แปด Turbo หกจุดสอง ลิตรที่พัฒนาร่วมกับฝ่ายเครื่องยนต์อุตสาหกรรมของ Caterpillar ให้กำลังประมาณ ห้าร้อย แรงม้าและแรงบิด หกร้อย ปอนด์ฟุตสำหรับคนที่ต้องการพลังมากขึ้นยังมีระบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้า ที่แรงขึ้นไปถึงเกือบ เจ็ดร้อย แรงม้าและแรงบิดทะลุ เก้าร้อย ปอนด์ฟุตเครื่องยนต์นี้ไม่เพียงเพิ่มพลังลากและบรรทุก แต่ยังทำให้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงดีขึ้นสำหรับรถที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ ความสามารถในการลากจูงถูกจัดอันดับไว้เกิน สองหมื่น ปอนด์อยู่ในระดับแนวหน้าของรถกระบะหนัก และยังรองรับน้ำหนักบรรทุกเกือบ สี่พัน ปอนด์ตัวถังเสริมความแข็งแรงระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติช่วยให้ขับขี่ได้ทั้งในเส้นทางวิบากและทางหลวง Caterpillar ยังติดตั้งโหมดการขับขี่หลายแบบ ทั้ง Town Hall Off-Road Snow และ Eco ทำให้ปอรับใช้ได้ตามทุกสถานการณ์ เมื่ออยู่บนถนนความรู้สึกแรกๆ คือ Caterpillar Pickup ขับขี่นุ่มนวลเกินคาดสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ ถึงแม้จะมีความแข็งแรงเหมือนเครื่องจักร แต่พวงมาลัยตอบสนองไวการเก็บเสียงทำได้ดี และช่วงล่างให้ความสบายแม้ใช้ความเร็วสูง บนเส้นทางออฟโรดรถมีระยะยกสูงยาง All Terrain และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่ทำให้กลายเป็นคู่แข่งตัวจริงของ Ford Raptor หรือ Ram ที อาร์ เอ็กซ์ กล่าวได้ว่าสมรรถนะคือจุดที่ Caterpillar สามารถผสมผสานความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมเข้ากับวิศวกรรมยานยนต์สมัยใหม่ได้อย่างลงตัว สุดท้ายในเรื่องราคา Caterpillar จัดวางรถกระบะรุ่นนี้ไว้ในตลาดพรีเมียมสำหรับรถกระบะหนัก ดังนั้นราคาจึงไม่ถูกรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ห้า ล้านบาท หรือราว หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าสูงกว่าคู่แข่งบางรุ่นใน segment เดียวกัน แต่เมื่อพิจารณาถึงคุณภาพการประกอบ ความแข็งแกร่งและชื่อเสียงด้านความทนทานของ Caterpillar แล้วหลายคนมองว่าคุ้มค่ารุ่นกลางที่มาพร้อมฟีเจอร์เพิ่มเติมก็จะขยับราคาขึ้นไปตามอุปกรณ์และระบบที่ติดตั้ง